เรียบร้อยเรียบร้อยจับรังที่สองในนูายตัวใหญ่เลยนี่นี่ดนนูวาวซองแล้วนีในใด,ดพ้นใดพ้นมือเสานี่สบายดีตอนเสาตื่นมาเฮากะสิบไปรัก ไปรับเสาบุหูซีมานหรือบ่แต่เสานี้กะลมเนี่ยลมทีะเสาลมก็แฮงเอาจังไรกะทาติดตามร่ามกันมาผลงานเฮาซิมานคือเก่าหรือบ่โอเคไปยั่งขำหยุดมืดเท่านั้นก็มืดตื่นที่เสาตอนนี้ประมาณใกล้ชี้แจงประมาณสี่โมงนี่แหละ แค่นั่นก็แจ้งเลี่ยววันทองสิไปก็ยังขำอยู่ oh <laughs> มดจับจังย้ำขับตอนนี้เขาไปรัด เล่นไม่มันแก้แล้วกินโมได้โมแกแ่หนุ่มขับเลยนี่ตก ยิงมันขึ้นไม่ได้เขาสิเลาะหวยหายิง,ง,ห,งนหนกรลอยเอาคอยได้อาหารตอนเสารนะ์นะยินเสียงไก่ป่าคันแล้วพอคันคักอันนี้

มกินมัไโอไก่เคียนี่แนั้นไก่เคียเสียนไก่กระตากมอเซานี่ไก่ตัวเมยคือซีเมนพานแหละมันมากินมากห้ยบนนี้มันได้ยินเสียงบพางบพางบพางยางเขาค่อย มันก็เลยแลมแลนมันไปพอไกลไกลอีกไกลกระตักยินเสียงอยู่พุนจากเสียงยังเอาสงสัยผ่านเท่นั้นก็เสียงไก่ม่อกี้นอ,อ๋อราว่าสิยิงไก่เน่ยยิงนกเปาในสุดท้ายยิงนกเปาบุธเหมือนบินบัสต่ำๆนี่ก็ยังบุธ มือมานมือโบมานมือนี่มือโบมานตํานี่ก็ยังบูถึกโอ้ จ่มันยังดุด,อด,ดไอร้อยประการกลางคืนนา่าจะพอหน้าพาแล้วเขาก็สยามกับดักพวกกับหัวใส่เมื่อวานนี่บูสิมาฮัแลวบอไปรัดกับประมาณเท่าไหร่พี่น้อง โอ้บอลันใช่ลังแรกบอมานเนะี่ยรุ่นลังที่สอง,องนะอี่ลังแรลกขวบุ่ถึกแล้วโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนี่หนูวายหนูวาย มาแล้วไดโนูวตัวหนึ่งแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจับลังที่2องไดโนไวตัวใหญ่เลยนี่โอ้ตัวแมงนีองลังได้นึ่งโตแล้วแต่ตัวนี้ใหญ่โอ้ โอเคไปไปบ่งลางต่อไปโอโห้สีมานอีกหรือบอล่ไปโมน,นีม่บัวถึกเลยลุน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 ล,นล,นลุนลางต่อไปอีก โอ้โหวันนี้ก็ถึกเลยโอ้ถึกแล้วถึกแล้วนี่หนูน้อยพอ่อใส่บอลน,นี่ถึกหอดพีเลยได้ของเต็มนะ អួយកັບเฮาឆ្លាំងដៃ2ໂຕហើយនេះប៉ៃទៅមើលឡើងទៅឯង มันมีแฟนคักบอถือนะมันีก็บอถือกนะ เป็นชื่อหยังโอ้นี่คนมันนี่เลือดไป สงสัยมีแนวกินแหละเลือดออกปันนี่ยังบ่าตายใช่พรนี่นนะนนี่นี่นะบ่เห็นบ่เห็นพอมีแนวกินเห็ดมัน ใบตูบเง,งี้ยเลยจักมันยังกินเนาะบะพังกระบอกงกูบบงคือกันก็ใส่ไวบ้บนนี้ขันหอยามคืนนี้น่าจะได้หนูไวน้นี่ว่ามันกินนี่กัตอนดึกๆประมาณสองโมงสามโมงนี่ยแหละใกล้สิแจ้งไปลุนลวนไมวันนี้กัคือว่าบบเห็นกระโตถึกแต่บบเห็นกระโตจักมันยังกินโอ้บนนี้ถึกแล้ว โอ้ถึกนูนหน่อยนี่หน่อยเกินมันหน่อยเอา้าจำเป็นเอามันตายแล้วหันโมตายชั้นนี้เฮาก็สิปลอยเลยนี่ลายซ้ำโตแล้ว นี่กระบาลนะเอ๊ะบนนี้จะถึกเลยพอ,อหมดหมดกินเสียดายเลย อ๋ากุะถูหมดกินได้สี่ตัวแล้วไปรุ่นต่อไป เรียบร้อยนุ้ยนว้ยอ,อีกแล้วมีหูใน้ทางในตัวนี้หน่อยนะมันบูใหญป่ปอนดนะนี่ได้นว้ยซองแล้ว ในพ้นในพ้นมือเสานี่หนึ่งสองสาส้าสเบีดลังแล้วยังสหลังไปปูหูุสีมาแล้วบ่ กุ่กบถึกนะคับสุดท้ายกบับโบมานตอนนี้ยามกัปดักกบเบิดเรียบร้อยแล้วนู่ถึก,กบเบิง์บูพาบนสนับนะหนึ่งสองสามสี่ หาหาโตนูวาย2แล้วก็นูน้อย3หลุด1ก็เสียดายไปรัดเนาะวางสัตว์ใหญ่สุดท้ายบ่ได้ยิงอยากยิงแต่ไก,ก่ป่าแล้วก็ชมพูกผ่านแต่บ่ได้ไก่ป่าบินก่อนยิงน,กเ,ก,น,ก,งนกเป้าก็บ่ถึกซ้ํายิงนกเปานกเปาประมาณ 30ปลายโตนี่แหละยิงกะบินเบิดเลยจักถึกบ่ถึกบ่พางก็บ่ฮู้คือกันแล้วบ่พางก็พออีหยังก็ขอเอิ้นว่ามูมูลึงหรือมูหยังก็เห็นอีเห็นอีเห็นกาดน่ะวันดังมันมันจะกานแเห็นตัวนั้นยิงบ่ทันคือเก่ามันก็แล่นอีโกยเอาสําหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจคลิปหนาพอกัอนไหมบ๊ายบาย